รีวิวเครื่องตีฟองนมไฟฟ้าอัตโนมัติ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ฟองนมที่ได้จะเนียนละเอียดนุ่มๆ ฟูๆ แบบนี้เลย ทำฟองนมเย็นท็อปปิ้งเครื่องดื่มได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มชาหรือว่ากาแฟ และยังสามารถทำฟองนมร้อนได้ด้วย สำหรับใครที่ชอบดื่มเมนูเครื่องดื่มร้อน ลาเต้ร้อน คาปูชิโน่ร้อน มอคค่าร้อน หรือชาเขียวร้อน แนะนำให้มีไว้ใช้งานที่บ้านสักเครื่อง แก้มยุ้ยจะทำฟองนมเย็นจะใช้หัวตีฟองนมแบบนี้นะคะ ใส่หัวตีฟองนมเข้าไปในเครื่องตีฟองนมแบบนี้นะคะ เทนมสดรสจืดลงไปในเครื่องตีฟองนมได้เลย เวลาเทนมสดรสจืดลงไปไม่ควรเทเกินระดับแม็กที่เขียนไว้ในเครื่องตีฟองนมนะคะ ฝาเครื่องทำฟองนมมีความโปร่งแสง ในขณะที่เครื่องกำลังทำงานอยู่สามารถมองผ่านฝาโปร่งแสงนี้ได้นะคะ ถ้าเห็นไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ เครื่องทำฟองนมอัตโนมัติไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ จะมีปุ่มควบคุมการทำงานปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าต้องการทำฟองนมเย็นนะคะ ให้กดที่ปุ่มแบบนี้นะคะ กด double click ค่ะ ไฟจะแสดงสถานะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ขึ้นไฟสีน้ำเงินแบบนี้ เป็นการทำฟองนมเย็นนะคะ เครื่องจะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้อุณหภูมิความเย็นของฟองนมที่พอดีค่ะ แล้วเครื่องจะตัดการทำงานให้เองโดยอัตโนมัตินะคะ สังเกตดูการทำงานของเครื่องได้นะคะ โดยการมองผ่านฝาโปร่งแสงด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะ ขณะที่เครื่องกำลังทำงานนะคะ บอกเลยว่าเสียงเงียบมากๆเลยนะคะ เครื่องตีฟองนมตัดการทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูฟองนมเย็นพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เวลาทำฟองนมเย็นจะมีละอองน้ำออกมาตรงด้านข้างแบบนี้ การันตีได้จากความเย็นจัดของฟองนมว่าเย็นแค่ไหน เปิดฝาเครื่องตีฟองนมขึ้นมาสิ่งแรกที่สังเกตเห็นและสะดุดตาที่สุดก็คือ ฟองนมมีความเนียน นุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ ฟองนมเย็นฉ่ำทะลุออกมานอกเครื่องเลยค่ะ ฟองนมเนื้อเนียนละเอียดมากๆ ฟองนมเย็นสามารถนำไปท็อปปิ้งบนเมนูเครื่องดื่มได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาไทยเย็น ชาเขียวเย็น โกโก้เย็น คาปูชิโน่เย็น หรือจะท็อปปิ้งบนเมนูมอคค่าเย็นก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยค่ะ ฟองนมเย็นจะอยู่ตัวนานมากกว่าการใช้เหยือกปั๊มฟองนมปกตินะคะ และฟองนมที่ได้จะมีความเนียน หนานุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ เวลานำไปท็อปปิ้งบนเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็จะดูดีน่ากินแบบนี้เลยค่ะ ถ้าต้องการทำฟองนมร้อนให้กดปุ่มตรงนี้1ครั้ง ไฟจะขึ้นแจ้งเตือนสถานะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็รอให้เครื่องทำงานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเครื่องจะตัดการทำงานเองโดยอัตโนมัติเมื่อความร้อนถึงค่ะ ระหว่างรอฟองนมนะคะ สามารถไปเตรียมเครื่องดื่มรอได้เลยค่ะ พอเครื่องตัดการทำงานแล้วก็เทฟองนมร้อนลงไปในแก้วเครื่องดื่มได้เลยค่ะ ฟองนมที่ได้นะคะ จะมีความเนียนและละมุนมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบการดื่มเมนูเครื่องดื่มร้อนอยู่แล้วนะคะ แก้มยุ้ยว่าเครื่องทำฟองนมรุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เอาไว้ทำลาเต้ร้อน คาปูชิโน่ร้อน มอคค่าร้อน โกโก้ร้อน หรือว่าจะเป็นชาเขียวร้อนก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าถ้ามีเครื่องทำฟองนมอัตโนมัติรุ่น 2 in 1 รุ่นนี้ติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย หัวตีฟองนมจะมีไปให้เลือกใช้งาน 2 แบบนะคะ หัวนี้เหมาะสำหรับการตีฟองนมเย็น ตีผงโกโก้ ตีผงมัทฉะ หัวตีฟองนมแบบนี้เหมาะสำหรับการตีฟองนมร้อน การอุ่นนมร้อนค่ะ ความจุของฟองนมเย็นไม่ควรใส่เกิน 130 ml หรือไม่ควรเกินขีดระดับแม็กด้านล่างนะคะ ความจุของฟองนมร้อนไม่ควรใส่นมสดรสจืดลงไปเกิน 230 ml หรือไม่ควรใส่เกินขีดระดับแม็กสูงสุดค่ะ เครื่องตีฟองนมอัตโนมัติไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ สามารถทำฟองนมร้อน ฟองนมเย็น หรือจะนำมาอุ่นนม ตีผงโกโก้ ตีผงมัทฉะได้หมดเลยนะคะ ตัวเครื่องดีไซน์สวยน้ำหนักเบา เวลาล้างทำความสะอาดไม่ควรให้น้ำโดนฐานตรงนี้นะคะ ฝาเครื่องทำฟองนมมีความโปร่งแสง ภายในเครื่องทำฟองนมจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในจะมีเขี้ยวล็อกหัวตีฟองนมอยู่ตรงกลางค่ะ จะมีขีดระดับแม็กบอกอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง เวลาจะใส่หัวตีฟองนมเข้าไปในเครื่อง ให้เอาหัวตีฟองนมใส่เข้าไปตรงกับเขี้ยวล็อกของเครื่องนะคะ ช่องกลมๆด้านหลังเครื่องตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่หัวตีฟองนมค่ะ แปะเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มควบคุมการทำงานของเครื่องตีฟองนมทั้งหมดเลยนะคะ กด 1 ครั้งทำฟองนมร้อน กด 2 ครั้งทำฟองนมเย็น ชิ้นส่วนนี้จะเป็นส่วนรองของฐานเครื่องทำฟองนมค่ะ สายไฟจะมีความยาว 80 เซนติเมตร ฐานรองเครื่องทำฟองนมจะมีแผ่นติดกันลื่นให้ 3 จุดนะคะ ปลั๊กไฟจะเป็น 2 ขาหัวกลมแบบนี้นะคะ